อันยังครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight แล้ววันนี้ผมก็กลับมาเล่นฆาตกรอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาเล่นตัว The Wraith นะครับ เป็นตัวที่ธรรมดาแต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผม สำหรับผมผมชอบนะตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็โหดดีนะฮะ มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะสามารถเก็บสีได้หรือเปล่าครับกับตัว The Wraith ฉะนั้นแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Let's go เอาละครับ เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วกับด่านจตุรัส มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะเก็บสีได้หรือเปล่า โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ต เห็นเน็ตวาบๆนี่ใช่ไหมนะผมใช้เน็ตมือถือในการเล่น ต้องขออภัยด้วยเน็ตไม่ค่อยจะดีนะ โอ้โห อยู่กันสามคนเลยพร้อมหน้าพร้อมตา เอาไปก่อนหนึ่งทีหนึ่งคน ผมขออนุญาตกระทืบ เครื่องไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไล่ต่อ เอ๊ะ คนที่เราตีมีไหนหนอ มีไหนหนอพี่สาว พี่สาววิ่งไปไหนล่ะครับผม โอ้พี่สาววิ่งฉีกไปไกลเกิน โอเค เจอตัวใหม่ ปึ๊บ โอเค มาแล้วเขาต้องลง แต่ผมกระทืบไม้ไวมากบอกเลย ผมกระทืบไม้ไวมาก ปึ๊บ วิ่งฉีก วิ่งฉีก อ่า หลอกว่าจะกระโดด ปึ๊บ มาดักหน้า โอ้ผมไม่มา จ้าเอ๋ โอเค ยังไง โอ้โห โดนวนทั้งวันแน่เลยตรงนี้ คิดว่าโดนทั้งวันอะ ปึ๊บ มีไหนละ ไม่ไรดีกว่าคนเนี้ย เปลี่ยน เปลี่ยนเป้าหมายด่วน ไม่งั้นเราโดนทั้งวันทั้งคืน โอเค อยู่ข้างในบ้านเล็ก อยู่ในบ้านเล็ก อยู่ในบ้านเล็ก เอาเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เครื่องจะเสร็จแล้วนะเนี่ย กลับมาเหรอ โอเค อยู่นี่ อ้าว ลงไม้ไปเลย ถือว่าดี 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 โอเค อีกคนอยู่นี่ ยังไง ยังไง ไล่ต่อ ขอตีทีนึง ขอตีทีนึง ซัดไปก่อนหนึ่งที โอเค กระจายความเจ็บปวด มีคนมาช่วยหรือเปล่า นี่ไง ยังไงครับพี่ ยังไง ยังไง จะเราล้มไม้เหรอ มาสิเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โห โดนทุกอนูโกโก้คัน โดนหมด ตรงนี้เขาใส่สุด วิ่งฉีกไปตรงนี้ โอเค ตาม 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 โอ้ย ไม่ถึง ผู้สาวง้างมาแต่ไกล ไอตัวนี้มันแสบ บอกเลยว่าตัวนี้มันแสบ แสบหลาย แสบหลาย โอ้ย เหลือเชื่อ ไม่โดนได้ไงวะ ยังไง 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 ต้องใช้ไม้แล้วนะ อ่ะ ไม่ใช้ด้วย โอ้โห เป็นคนมีอีโก้เหรอ อะไรไม่โดนอะไรโดน โดนทุกดอก โดนทุกดอก ใครบอกไม่โดน ติดบูลลี่นะ เมื่อเช้าเหมือนเห็นเล่นอยู่นี่เดดบายใช่ปะเมื่อเช้าเหมือนเห็นเข้านะ ใจ โอ้ไป บ้านเล็ก อ๋อ นี่ไง โอ้โห ยัดไปเลย กะเอาเสร็จเลยเหรอ โอเควิ่งมาตรงนี้ เจอ ส่องไฟพี่เหรอน้องสาว ส่องไฟพี่เหรอน้องสาว ข้างหน้ามีไม้ งางมาโคตรไกล ถ้าไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดยังไง ห้องวีไม่ได้อยู่นี่ด้วยหรอ โดรโซลตานี้นะเก็บซียักมัส โอเคเจอ พ่อหนุ่มเอล เอ้ยสาวเอลดิ เขาเป็นผู้หญิงก็ให้เกียรติเขาหน่อย นี่นึกว่ามันจะลงไม้เฮ้ย <laughs> ไปยึกยักหนึ่งที นึกว่ามันจะลงไม้ กระโดดหรือเปล่า นั่นไง อ๋อ โดนจุกยับ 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 ดึงดึง พุ่งมาแต่ไกล รู้สึกตัวมันเดินช้าจังวะ ตัวมันเดินช้า ฮะ เรียบร้อยพลาดบ้าง คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง เดี๋ยวได้เสียงคนวิ่งมาแถวนี้ แม้เสียงคนวิ่งมาแถวนี้ กลับมา ออกปิดดูก่อน อ๋อไม่ใช่ เสียงเสียงหาย <coughs> แล้วเสียงหายเมื่อกี้ ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ หวัดดีหวัดดีน้องสาวไวอะปะอ๋อ โดนเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้ายี่สิบ อ่ากะมารอช่วย ฮะ ยังโดนสตันอีก เกิน เกินไปเกินไปเกินไป เกินไปเกินไป เกินไปเกินไป โอ้โหไม่ทัน นั่นยังไม่เหลือ นั่นแน่ อ๋อ เนสมันวาบ วาบแบบวูบวาบวูบวาบ อ๋อสักทีเธอเธอคนนี้ กากไม้ไปเยอะ <coughs> คนนี้เขาก็กะช่วยเต็มที่ เขาก็มีความ Family ที่สูงยิ่งใหญ่ไกลก้อง เจอ เจอแล้วคนดีของพี่ อยากเด่นอยากดัง เดี๋ยวทำให้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหยิบหยิบ โอเคเสาอยู่ใกล้ๆเลย <coughs> พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต เครื่องคนยังไม่ได้ซ้ำโอ้นกบิน นกบิน นกบินแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ ว่าไงจ๊ะสุดสวย ว่าไงจ๊ะสุดสวยของพี่ ว่าไงจ๊ะสุดสวย ไปช่วยหรือเปล่า ช่วยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ต้องมาช่วยนะ พี่เดี๋ยวไว้เขาต้องมาช่วยอย่างเงี้ย พลาดบอกเลยพลาด ยังไงครับ โอเคไปช่วยแล้ว ตามเดอะไว้สิฮะจังหวะนี้ บอกเลยว่าชื่อหมายเร็วมาก เจ็บหมดอ่ะบอกเลยว่าเจ็บหมด เจ็บทุกคน เจ็บทุกคน อ้าว เราใหม่ก็สวยสิ นั่นรอ รอ รอ รอแล้วมาเหรอ ไม่ทันหรอกนะน้อง โอเคเพิ่งเฟสแรก ชิวๆ โอเคได้ยินเสียงนี่ไง ตึงตึงตึงดึงดึงดึง ตึงดึงตึงมีแทงหลังพี่ว่าเลย น้องเขาอาจจะมีของดีของเด็ด น้องเขาอาจจะมีของดีของเด็ด โอ้ย เน็ตก็วาร์ป เหลือจะเชื่อโอเค เอาคนนี้เลยแล้วกัน หลายรอบแล้วโอ้โหมีบัล มี perk light ด้วย มี perk light แล้วมันจะไหมมี perk light แล้วมันทำไม มีแทงหลังหรือเปล่า โอเคไม่มี สองคนนั้นหิวกันชัวร์ อีกสองเครื่อง ต้องตั้งใจโอเคหิวกันอยู่นู่น มันมีเอ่อ ก็ไม่มีนะโทเทมหลุด พลาดน้องพลาดแล้วน้องพลาดแล้ว อีกคนหนึ่งก็ต้องอยู่ฝั่งนู้น โอเคคนนี้ตายแล้ว เหลือคนละรอบเท่านั้นนะจ๊ะ หิวกันเลยแสดงว่า ต้องอยู่ใกล้ๆเสานี้แหละ เขาต้องอยู่แถวๆนี้ แต่เขามีไหนหนอ นี่หิวกันเสร็จเลยนี่โอเคอยู่นี่ ใจ กระทืบด้วยความไว แล้วก็ไล่ต่อ ด้วยความเร็ว ยังไงยังไง ตรงนี้ไม่มีที่เล่นแล้วเปล่า ซัดหลังไปหนึ่งที ปึ๊บ ตรงนี้ก็ไม่มีไม้แล้วนะจ๊ะ จะไปไหนต่อหรอ จะไปไหนต่อ เอาละ อีกคนจะอยู่ไหน อีกคนจะอยู่ไหน มันอยู่สุด มันได้ยินเสียงอะไรอ่ะ นี่ ซัดไปก่อนหนึ่งที โอเคคนนอนอยู่นี่ ไม้เล็กๆนี้พี่จะเล่นยังไงครับ ไม้เล่น ไม้เล่น ไม้เล่นสกตาร์ ต้องเสานี้แขวนไปแล้วเออ แขวนเสานี้เลย เออแล้วคนนอนมันกิ้งเอ้ยกิ้งอ่ะมันขาดไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยคานไปไหนแล้วโอเคอยู่นู่น จองเสานี้เหรอได้ดิ เรียบร้อย เฮ้ยกลับพลิกมาเก็บซีได้แบบโอ้โห เรียกว่าจะแบบ ลูสหมด แต่หาหลุมไม่เจอ สามหมื่นแปด ก็ได้แต้มเยอะอยู่